ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับอาจารย์สมหมายครับ
สวัสดีหมอรวยสวัสดี
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่า
อ๋อเลขไทยนี่ผู้หมันแน่อยู่บ่
เรื่องว่าอยู่อาจารย์เงียบๆอยู่ อาจารย์ได้วิ่งเก้าเขาเนาะครับเนาะ
ครับ
อืม อาจารย์ได้วิ่งตัวไหนฮะเดี๋ยวแวบๆอยู่หันนะ ให้เขาตัวไหนกับอาจารย์เขาเรียกวิ่งป่ะ
อันเลขไทยบ่ครับ
ครับ
เลขไทยเขาเลขวิ่งเลขเก่าเด้อ
โอ้เรียกเก้านะอาจารย์เนาะ
เออเออเออเขาได้ เลขไทยได้สองเด้งก็บ่ได้เลขดาวเลขดาวอีกสี่เด้ง
วาดอืม
ดาวถ้าอุบลเด้มันหากับสี่ครับมันได้สองเด้งเป็นสี่
ครับผม อ่านะครับผู้ใด
ผม เขารับเลยลูกเพิงลูกเทียนเพราะว่าผมเน้นวิ่งหานะหมอรวยบ่
ครับ
บ่บ่จับคู่ก็แล้วแต่ใครมีเด็ดก็จับใส่
อืม ครับแต่ว่าวิ่งอาจารย์นี่เขาดีเนาะ
เออก็ดี
ครับผม ทั้งวันนี้ก็ว่าตาม
ไอ้ไทยงวดนี้มา ใส่ใส่เขาวิ่งตัวละหมื่นนะงวดนี้มาไทยนี่ได้ได้สูตรเก่ากับสูตรใหม่มาร่วมกันแล้ว
ฟาด
อืมมั่นใจครับ
อืม
เก้าก็แปดผมเกือบเนาะ
ครับผม
เก้าก็แปดผมโอ้ย เด็กเจ็ดมาเสียบครับมาสั่นเก้าแปดตรงๆเลย
ครับผม เอาต้องคอยมาตามกันทีนึงนะอาจารย์ไทยเนาะเดี๋ยวมีเอาเล่ากัน
เออไทยไทยไทยมีเด็ดแน่นอนงวดนี้
ครับผมอืม
อืมไทยมีเด็ดไทยมีเด็ดครับ
เอาเอาเล่าก่อนนะอาจารย์มาเนี่ย
งวดนี้มัน ไอ้เล่าเฮาบ่
ครับเอาเล่าก่อนทำมาเนี่ย
เออเล่าไปก่อนเนาะ
ครับผม
ทางอุบลนี่เน้น สุดทางอุบลแล้วผมมันตั้งแต่มันก็ออกกลางได้ออกหน้าหลังได้
ครับผม
หาหาก็ผมเด้อหมอหลวง
อืม หากับหกเนาะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ผู้ใดทั้งอุบลก็ซื้อแบบอุบลเลยเนาะอาจารย์เนาะ
เออล่างบนล่างบนเด็กวิ่งล่างบน
อืม ครับผม
ครับ อัน ประกบคู่เนาะหมอรวย
ครับผม
ประกบคู่นี่ก็ห้าหนึ่งห้าสอง
ครับผม
ครับห้าหนึ่งห้าสอง ก็ หกหนึ่งหกสองครับ
สอง
ครับหก
ครับ
ไอ้ตกกันเด้อหมอรวยครับ
ครับผม
ตกกันนี่ห้าศูนย์กับห้าห้า
อืม
ครับ อ่ะก็เอฟซีเอฟซีเป็นสอบคู่ใดก็แต่เป็นเอาตัวเด้อผมวงกลมเด้อ
ครับผมอืมบ่เบิ่งเนาะอาจารย์เนี่ย
ตัวผมชอบนี่ก็คือไอ้ ห้าห้าสองกับหกสอง
ครับ
ชอบส่วนตัวครับ
ห้าสองกับหกสอง
อืม อันนี้ผู้ใดอยากเอาไปเล่นอุบลก็เล่นได้เนาะอาจารย์เนาะ เอาแบตเบิด <laughs> เอาใช้เงินเบิด อ้าวเนาะ เอาซ้ำนี่แหละไม่ตื้อเฮา สงสัยเงินเบิด
ค่ะ
<laughs> นะครับก็ได้ทำนี้เนาะแต่ก็แล้วอยู่แล้วเนาะไม่ตุ้ย
ค่ะ
อืม ก็เป็นแนวทางของอาจารย์สมหมายเด้อนะครับเลขวิ่งเพิ่นเข้าดี มาเพิ่นให้สี่หาต่อทางอุบลเนาะ
ค่ะ
อืม ผู้ใดมีซื้ออะไรแบบทางอุบลก็ลองเบิ่งนะครับเลขวิ่ง เลขหยังเดินไปซื้อ อันนี้ออกหลังออกหน้าเป็นทางเพิ่นนะครับ
แถวบ้านเพิ่นซื้อบ่คือกันบ้านเรา
ทางอุบลเขาซื้อข้างหน้า
อืม
หน้าก็ได้ เขาเรียนตัวหนาใช่ไหมหลังหน้ากลางท้ายใช่ไหม
โอ้ยออกซื้อข้างหน้าก็ได้คือดี
อืม มันจะแรงชันทางอุบล
เพิ่นก็บ่เว้าหลายเนาะแต่ว่าบ่ทันเว้าต่ออยู่เพราะว่าพอดีแบตหมดเพิ่นก็เลย
เออนะครับก็เรียกว่าได้ยาวเนาะ
ค่ะ
อ๋อตัวเลขครบอยู่ดอกพี่น้องว่าเบิดเบิดแล้วล่ะตัวเลข
ค่ะ ค่ะได้เลขครบแล้ว
ตัวเลขครบอยู่เนาะ
ค่ะ
อืม เอาขอโทษอาจารย์สมัยเด้อนะครับ เออแบตเบิดโทรศัพท์เปิดเงินก่อน
เพิ่นสิบ่วางสายบ่บอก
นะครับเพื่อเก็บมันก็จะจับเนาะ
ค่ะ
เอามาลดกันเป็นตือกระตามให้เราเด้อนะครับสำหรับอาจารย์สมัย
ค่ะ
นะครับ
สมหมาย
ทางเพิ่นอยู่ทางบนเด้อ
ค่ะ
อาจารย์สมัยเนี่ย เดี๋ยววิ่งเพิ่นเข้าดีไทยเพิ่นก็เข้าเลยวิ่งเนาะ
ค่ะ
อืม
คือว่าเขาเจ้าอันอิหยังเขาเจ้าอั่นแทงตัวละหมื่นแต่ละไหล
เออ
ครับ
ถ้าเล่นวิ่งเออเขาจะเล่นวิ่งหนังเนาะครับผม
มั่นใจครับ ครับ
เอาให้เพิ่นมั่นใจแต่แล้วเขาก็เล่นนำเพิ่นได้เนาะเล่นวิ่งเนาะ
มั่นใจค่ะค่ะ
อืม เอาเราเบิ่งครับสำหรับอาจารย์สมัยเด้อนะครับ
ค่ะ
วิ่งหากับหกบนรางเด้อนะครับจับหาหนึ่งหาสองหกหนึ่งหกสองหาศูนย์หาหาตัวกันเนาะ
ค่ะ
ตัวเพิ่นว่าเพิ่นมักส่วนตัวเพิ่นคือหาสองหกสองเด้อนะครับ ส่วนวิ่งหากับหกบนรางเนาะ
ค่ะ
หรือพี่น้องผู้ใดซื้อทางบนได้ก็ลองซื้อตัวหน้าก็ได้คือกัน หรือวิ่งนะซื้อทางหน้าก็ได้นะครับ หรือจะซื้อ คือทางเฮาก็ได้เป็นหากลางจุดกลางเนาะ
อืม
กลางกับท้ายเนาะ ใครช่วงมาเนาะอาจารย์สมัยเด้อนะครับ ตามนี้แหละครับผม นะครับ เอาไปตุ้ยบอกกับ เอฟ ซี นะ
เพิ่นก็ให้ เพิ่นให้วิ่งห้ากับหกบนล่าง จับคู่หาหนึ่งหาสองหกหนึ่งหกสองหาศูนย์หาห้า ตัวที่เพิ่นมักเพิ่นว่าหาสองกับหกสองค่ะ เพิ่นให้เข้าดีเลขวิ่งค่ะเพิ่นว่าเขาเจ้าแท่งเป็นหมื่นโอ้เขาเจ้าคือมั่นใจคักนี่แสดงว่า
อืม
อาจารย์สมหมายเพิ่นก็มั่นใจเลขวิ่งเพิ่นนะ นี่เพิ่นก็ให้มาแล้วด่วนๆค่ะ ให้จับคู่ให้พร้อม เรียบร้อยก็มีตัวมักก็วงให้แล้วเนาะค่ะ เอฟ ซี ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็ จัดไปผู้ใดบ่ชอบก็ผ่านๆเนาะค่ะ นี่มันก็บ่ฮู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ เพิ่นให้มาเราก็ เราก็ทำตามหน้าที่ผู้ใดให้มาก็เอาหมด
บ่เด้
บ่ลงช่องฮะ
เดี๋ยวหาว่าบ่ทั่วเนาะ
บ่เลขแหม
อยากเบิ่งเอาตัวผู้ใดแม่นผู้ใดบ่
ค่ะ
เลขผู้ใดเขาดีก็สังเกตเอาตัว
ไปหาเรียกเบิ่งเอาเนาะของผู้ใดเข้าดีบ่เข้าดีค่ะ
อืมเฮาก็หาผู้แม่นนั่นล่ะมาให้
ค่ะเราก็หาผู้แม่นมาให้ก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใดเนาะ หามาให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ก็เอาไป คัดใส่ความฝันเจ้าของว่ามันเข้ากันบ่จั่งเลือกเอาเนาะค่ะ มักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านๆเนาะค่ะอันนี้มันเป็นแค่แนวทางซื่อๆเราก็บ่รู้ว่ามันจะออกตัวใด มื้อนี้เพิ่นก็ให้มาแล้ว ตำลาวด่วนๆอาจารย์สมหมาย เพิ่นก็บ่ค่อยมีเวลาดอกค่ะเพิ่นก็เว้าน้อยๆเพิ่นฟ้าวไปขายของ เราได้แต่ตัวเลขมาก็ดีแล้ว ได้ตัวเลขมาแล้วครบแล้ว พอดีแบตหมดก็เลยดับไปเพิ่นก็สิว่าโอ้คือบ่บอกแหน่ว่าดับปั๊บ <laughs> เพิ่นก็สิเข้าใจเลยมั้งว่าแบตหมดเนาะ อืมบ่ทันใกล้เวลาค่ะ
นะครับบอกนะ ตามนี้เด้อนะครับ
ค่ะ วิ่งห้ากับหกบนล่าง จับคู่ห้าหนึ่งห้าสองหกหนึ่งหกสองห้าศูนย์ห้าห้า ตัวที่เพิ่นมักก็มีห้าสองกับหกสองเด้อค่ะ วงให้แล้ว ตัวกันก็ห้าศูนย์กับห้าห้าเป็นตัวกันค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลก็มีแค่นี้บ่หลายตัวนะคะเลขอาจารย์สมหมาย เอาให้ เอฟ ซี โชคๆมั่นๆร่ำๆรวยๆ เพื่อนบ้านตำลาวอาจารย์สมหมาย เพิ่นให้ก็แม่นอยู่ค่ะวิ่งวิ่งเพิ่นแม่น เข้ามา หลายงวดแล้ว ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นนี่เข้าดีอีหลีค่ะ
ไปสันนะครับชมมันกันเด้อครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ